เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ จัดโปรให้นะครับ พิเศษจริงๆนะครับ ก็อยากให้ท่านได้มีไว้ครอบครองใช้เป็นผงวิเศษล้วนนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนอกไม่ลงกุ หรือวัดอินทรวิหารนะครับ ก็ถือเรียกได้ว่าเป็นพระที่มีความแห้ง นะครับ ท่านจะใช้ผงวิเศษ นะครับ เนื้อเบามากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของผงว่านเยอะนะครับ ว่านมงคลร้อยแปด ก็เรียกได้ว่าแห้งเก่า สมบูรณ์มากนะครับ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พิเศษ ให้บูชาเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ นี่แบบ คงไม่มีพิเศษกว่านี้แล้วนะครับ วันนี้นำมามอบให้ ห้า องค์นะครับ เนื้อค่อนข้างแห้งนะครับ จะมีผงเหล็กไหลเยอะนะครับ รุ่นนี้ สวยและสมบูรณ์ ไปดูองค์ที่สองครับ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ สอง ด้านหน้าด้านหลังครับ บางขุนพรหมนอกขนาดนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเก็บรักษานี่เก็บอย่างดีมากๆนะครับ เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะ แห้งและดูท่าทางจะ แต่เนื้อแน่นอยู่ครับ เนื้อแน่นแห้งเบามาก เป็นผงวิเศษล้วนนะฮะ ผงว่านค่อนข้างเยอะนะครับ รุ่นนี้ อันนี้ก็มูลค่าพิเศษจริงๆ <coughs> โอ้ สวย เนื้อหานี่ความหดเหี่ยวยุบนะครับ ชัดเจนมากๆ โอเค ไปดูรุ่นองค์ถัดไปครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ เอ ศูนย์ สาม ครับ หน้าหลัง ชอบองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนอกนะครับไม่ลงกุ อันนี้ลงหีบ นะครับ พิมพ์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา เนื้อหาก็เป็นเอกลักษณ์นะครับส่วนบางขุนพรหมในก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ ลงหีบ <coughs> องค์นี้องค์ที่สี่ครับองค์นี้ก็สวยนะครับรหัส เอ ศูนย์สี่ พิมพ์ทรงนูนเด่นชัดเจนนะฮะด้านหลัง เห็นความเก่าแห้ง มากๆเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะฮะนูนเด่นสวยชัดเจนมากเลย สวยงาม อันนี้ยังมีในส่วนของน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ อืมนะครับเคลือบผิว โอ้สวยงามมาก เห็นการยุบหดชัดเจนนะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะครับรุ่นนี้ โอ้นะครับไวมากเลยนะครับสี่สิบนาทีแล้วโอเคเดี๋ยวอันนี้องค์ที่ห้านะครับ เอ ศูนย์ห้า ด้านหน้าด้านหลังครับ ก็ผมจะใช้เวลานะครับให้ท่านสมาชิกได้ชมก็สักประมาณ หกสิบนาทีนะครับสบายๆชอบองค์ไหนรุ่นไหนนะครับก็บางท่านก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ในแต่ละวันศุกร์นะครับที่มีการถ่ายทอดสดนะครับท่านสามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับบางรุ่นก็ยัง ยังมีอยู่นะครับ ก็สำหรับในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สุโขทัยนะครับผมได้จัดทำเป็นหนังสือนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านสามารถเข้าไปชมได้เลยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทก็มีเท่านั้นนะครับเพียงเท่านั้นแล้วนะครับเพราะตอนนี้พิมพ์สุโขทัยขั้นต่ำนะครับ ห้าหมื่น นะครับ ก็สำหรับในส่วนของ ห้าสิบองค์ที่มอบให้นะครับท่านสามารถเข้าไปชมในหนังสือได้เลยนะครับ <coughs> หนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ อ่า บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น อ่า หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก ไทป์ เอ อันนี้เป็นมุม ไทป์ เอ นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี อ่า พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุหลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็น เอ่อ การเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ